กราบสวัสดีน้องๆ และท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับไฮไลท์จากห้องซ้อม MK Premier Scrim ครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวกับการ 1 ต่อ 4 1 ต่อ 5 และพาทีมคว้าแชมป์ครับสำหรับ KOG Kevin นะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าพวกเขาทำได้ยังไง และมันมีบทวิเคราะห์อะไรที่จะเจาะลึกกับการกระทำครั้งนี้ของเขาได้บ้างครับ ไปดูกันเลยครับ คือในจังหวะนี้นะครับน้องๆจะเห็นได้ว่าทางด้านของ KOG มีผู้เล่นถึง 4 คนนะครับ แต่ว่ายิงทางด้านของ Blue Wave ไปแล้วเนี่ย 4 คนเช่นเดียวกันเป็นนายพันที่ on fire มากในช็อตนี้นะครับ เควินเองยังไม่ได้ทำผลงานอะไร แต่ในจังหวะถัดมาครับ คนที่ on fire เหมือนกันก็คือทีม CGG นั่นคือกฤษดา 08 ยิงทางด้านของ KOG ล้มไปหลายคนมาก และทำให้ใน play นี้เนี่ยทางด้านของ KOG เหลือผู้เล่นคนเดียวนั่นคือ KOG เควิน 77 นะครับ พยายามจะขับรถมาเพื่อหา position ในมุมมองของเควินตรงนี้ มองไม่เห็นตัวของกฤษดาเซเลบและพร้อมพงษ์นะครับ นี่ครับ 3 คนนี้เสียชีวิตไปแล้วของ KOG นะครับ คนสุดท้ายครับเควินครับ ด้านหลังใน minimap เองก็มีเบอร์ 8 อีกหนึ่งทีมที่กำลังจะหันเข้ามาครับ แล้วดูครับ หันกลับมาเควิน reflex ดีมากกับการเปิดโคโน่ครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ดูครับ เมื่อสักครู่ยิงไปแล้ว 1 คน แล้วรอครับไอวอลพอจะมีพันยาก่อนครับ เดี๋ยวดูครับว่าเควินทำยังไงแล้วเก็บ 2 คนนี้ไปได้ครับ 1 คนครับเซเลบแล้วปักไอวอลมาครับ ไอวอลหมดแล้วครับหมุนเล่นครับ แล้วดูครับ แล้วเป็นทางด้านของเควินที่คว้า Booyah ไปในเกมนี้ แต่รายละเอียดมันไม่ได้มีแค่นั้นครับ รายละเอียดมันไม่ได้มีแค่นั้น เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูกันหน่อยว่า ในมุมมองของเควินเองเขาทำอะไรไปบ้างนะครับ จุดเริ่มต้นของ fight บริเวณเพาะปลูกนะครับ เควินเองเนี่ยฉีกมาเล่นคนเดียวบริเวณซ้ายมือตรงนี้นะครับ เควินไม่เห็นทางด้านของยูจังที่อยู่ในบ้านนะ ส่วนเพื่อนเนี่ยแยกไปเล่น 3 คนและเป็นนายพันที่ไปน็อกโจมสลีฟในจังหวะตรงนี้นะครับ เควินไม่เห็นตัวของบลูเวฟชลบุรีเลยนะ เพราะว่ามันหลุดระยะพอสมควรนะครับ ต้องขยับเข้ามาอีกนิดหน่อย ก่อนที่จะช่วยเพื่อนเปิดได้นี่ครับ การหาระยะซึ่งผมอยากจะบอกว่าการยืนตำแหน่งตรงนี้เนี่ย การยืนตำแหน่งตรงนี้นะครับ อยากให้น้องๆดูกันไว้นะครับ คือแม้ว่าเขาจะยืนพื้นที่โล่งก็จริง แต่ในความพื้นที่โล่งนั้นเนี่ยน้องดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นเนินนะ มันบังได้ครับ เนินตรงนี้สามารถวิ่งบังได้หมดสำหรับถ้าโดนด้านซ้ายประกบเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถหลบกระสุนได้ นี่คืออีกหนึ่งการยืนตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะเฉียบพอสมควรนะ ในจังหวะนี้คุมหลังเพราะว่าน่าจะทราบว่ามีคนอยู่แหละแต่ยังไม่เคลียร์ว่าตำแหน่งของศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับปล่อยให้เพื่อนเล่นไปแล้วก็พยายามเอารถมาเล่นไอตอนนี้ที่ขยับรถมานะครับเพื่อนดันไปพลาดครับ เพราะว่ากฤษดา08นี่กดน็อกหมดเลยนะครับน็อกโอซาก้าน็อก JLX ครับแล้วสุดท้ายก็ไปน็อกในพันด้วยกฤษดาถือว่าเป็นการยิงแบบแฮตทริกเหมือนกันนะ triple kill เหมือนกันนะแต่สุดท้ายแล้วครับนี่ครับ ice wall แล้วหันกลับไปยิงกฤษดาคืนครับ ice wall กับโคโน่เร็วมากนะทางด้านของเควินเนี่ยดูครับนี่ครับ จังหวะถัดมายูจังพยายามจะมาหลอยหลังแต่ว่าเควินได้ยินเสียงก่อนครับหันมาทันเดี๋ยวเราให้ดูจังหวะสุดท้ายของเควินนะ การใช้ ice wall 5ลูกสุดท้ายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควรเลย นะครับเจาะไอเพื่อจะยึดพื้นที่ก่อน ยึดพื้นที่เข้ามาในวงนะครับเคลื่อนที่เข้าวงก่อนแม้ว่าจำนวนจะเสียเปรียบแต่ position ดีกว่า high ground แล้วก็ไม่โดนวงนะครับ ดูครับ โอ้โหแล้ววางเป้าดีปุ๊บปิด ice wall จังหวะสุดท้ายอยากให้น้องๆดูนะเดี๋ยวพี่จะลอง นี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวผม slow ให้ดูช้าๆว่าทำไมผมถึงบอกว่าเควินเล่นจังหวะนี้ได้เปรียบมาก คือเควินทราบแล้วว่าเป็นซอง2นัดครับเขาหลบก่อนแล้วให้เปิดก่อนนี่ครับ หลบก่อนแล้วให้เขาฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนเปิดปุ๊บเควินหันกลับไปสวนด้วยลูกซองยาวหรือซองทางด้านของซองเก่าที่น้องๆรู้จักกันเนี่ยจำนวนแม็กมันเยอะกว่าถ้าสมมุติว่า จังหวะแรกเนี่ยเควินเนี่ยแม้ว่าหลบแล้วจะโดนยิงเพียงนัดเดียวเขาก็ไม่ตายครับถ้าไม่ตายปุ๊บเนี่ยมีโอกาสสวนได้ถึง3นัดกลายเป็นว่า fight นี้เนี่ยเควินมีทั้งความคมมีทั้ง reflex ที่ดีและจังหวะสุดท้ายเนี่ยไหวพริบค่อนข้างที่จะโอเค รวมถึงโชคดีด้วยที่ทางด้านของพร้อมพงษ์08เนี่ยไม่มี ice wall ในจังหวะสุดท้ายแล้วนะครับทำให้ทางด้านของเควินเนี่ยออกไป snap แล้วก็โดดยิงสวนทันทีทำให้เขาคว้า Booyah ไปในเกมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ เอามาให้น้องๆได้รับชมกับไหวพริบและหวังว่ามันจะมีความรู้เพิ่มเติมเพื่อให้น้องๆไปพัฒนาการเล่นของน้องๆนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการดูคลิปนี้ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
โอ้โห
เฮ้ยพอแล้ว
เดี๋ยว ฝากกดติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย